สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาของตรีโกณนะครับ เป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้ว มันก็จะเป็นลักษณะของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความสูงระยะทางนะ อ่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง โสภายืนอยู่ที่จุดจุดหนึ่งมองเห็นยอดตึกเป็นมุมเงย หกสิบ องศา ถ้าโสภายืนห่างจากตึกเป็นระยะ ยี่สิบสี่ เมตร ระยะห่าง ระยะจากพื้นถึงตาของโสภาเป็นระยะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน จงหาความสูงของตึกนี้นะ อ่า ก่อนอื่นเราก็ต้องมาวาดรูปก่อน สมมุติว่า อืม อ่า ครูให้ตึกอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นตึกเนาะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าโสภา โสภายืนห่างจากตึกเท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม ยี่สิบสี่ เมตร อ่า สมมติว่าโสภาอยู่ตรงนี้ อันนี้ข้อนี้มันมีความสูงนักเรียน เพราะว่าโจทย์บอกว่าระยะห่าง ระยะจากพื้นเนี่ย ถึงตาของโสภาน่ะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า อืม ก็ประมาณ ประมาณ ประมาณความสูงของเขาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน ก็คือ หนึ่งจุดหกห้า เมตรนั่นเอง อ่า ระยะตรงนี้ อ่า ทีนี้เราก็ระยะจากตรงนี้เนาะ ลากขึ้นไปหายอดตึกนะ อืม เสร็จแล้วเราก็มีระยะตรงนี้ โจทย์บอกว่าตรงนี้ ยี่สิบสี่ เมตร อ่า อันนี้เป็นตึก เสร็จแล้วก็เราก็มีระยะตรงนี้ เป็นมุมฉากเหมือนกัน มุมของเราเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมุมเงย หกสิบ นักเรียน อ่า มุมเงยก็คือเป็นแบบนี้ เรียกว่ามุมเงยนะ อืม อ่า ทีนี้โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่าจงหาความสูงของตึก เพราะฉะนั้นครูให้ตรงนี้เป็น x ก่อน ระยะห่างจากตรงเนี้ย ครูให้เป็น x ถ้าเราหา x ได้เมื่อไหร่ปุ๊บ เราก็บวกเข้าไป หนึ่งจุดหกห้า เราก็จะได้ความสูงของตึกเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามองดูว่าเราจะใช้สูตรอะไร เอ่อ ข้าม ข้ามชิดก็คือสูตรแทนนั่นเอง นักเรียนใช้แทนเลย แทน หกสิบ องศาเท่ากับข้ามส่วนชิดก็คือ x ส่วน ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับย้าย ยี่สิบสี่ ขึ้นไปคูณเป็น ยี่สิบสี่ รูทสาม อืม เนาะ ซึ่งค่า x อ่ะ ไอ้ค่า รูท สามน่ะมันมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถ้าเราจะเอาให้มันละเอียดนะ นักเรียนก็แทนลงไป ยี่สิบสี่ คูณกับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง อืม เสร็จแล้ว เราจะหาความสูงของตึกเนาะ ตึกสูงเท่ากับ เอา ยี่สิบสี่ คูณ เอา ยี่สิบสี่ คูณนะ คูณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง อ่ะ คูณดูซิจะได้เท่าไหร่ ได้ประมาณ สี่สิบเอ็ด จุด อ่า ครูปัดเป็น ห้าเจ็ด มันได้ ห้าหกแปด ครูปัดเป็น ห้าเจ็ด นะ เสร็จแล้วไปบวกกับ หนึ่งจุดหกห้า อืม ได้ สี่สิบสามจุดสองสอง หน่วยเป็นเมตรนะ อ่า โอเค นี่คือคำตอบ ข้อที่หนึ่ง นะ เป็นโจทย์ปัญหา ซึ่งมันก็จะโยงเอาความรู้เก่าๆที่เรามีอยู่นั่นแหละ เอามาใช้นะ ต่อไปข้อที่สอง สมรักนอนราบกับพื้น เออ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้เอาความสูงของสมรักนะ อ่า สมมุติว่าสมรักอยู่ตรงนี้ อ่ะ จุดจุดนี้ เสร็จแล้วยังไงต่อ เขาบอกว่ามองเห็นยอดตึกเป็นมุมเงย สามสิบ และมองเห็นยอดเสาอากาศ โอเค มี มีเสาอากาศอยู่บนยอดตึกนะ เพราะฉะนั้นกูก็ อ่ะ กูวาดตึกขึ้นมา ตึกประมาณนี้ แล้วก็มีเสาอากาศ ซึ่งทุกวันนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละเสาอากาศเนาะ อ่า ทีนี้โจทย์บอกอะไรบ้าง เขาบอกว่ามุมยอด มุม อ่า มองมุมยอดเนี่ยเป็น มองยอดตึกนะ เป็นมุมเงย เป็นมุมเงยนะ มุมเงย มุมเงย สามสิบ เนาะ ใส่ สามสิบ ลงไป เสร็จแล้วมองเห็นยอดเสาอากาศที่อยู่บนยอดตึกเป็นมุมเงย หกสิบ อ่า แสดงว่าเราก็มองเสาอากาศอีกนะ เป็นมุม หกสิบ อืม อ่า มีสองมุมอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นมุมฉาก โจทย์ถามหา โจทย์บอกว่าสมรักอยู่ห่างจากตึก สิบแปด อ่า โอเค สิบแปด เมตร อยู่ตรงนี้ อื ถ้าสมรักห่างนี้จงหาความสูงของเสาอากาศ อ่า ขั้นแรกเราก็ต้องหา ตรงไหนก่อน เอาระยะนี้ระยะนี้ เราต้องหาระยะนี้ สมมติว่าครูให้เป็น y แล้วกัน แล้วก็ ตรงนี้นะให้เป็น x เนาะ อืม อ่ะ เราก็จะมาเริ่มคำนวณ ก็ใช้สูตรเอารูปเล็กก่อนนะ เอามุม สามสิบ ก่อน เราจะได้ว่า แทน เนาะ แทน สามสิบ องศา มีค่าเท่ากับข้ามชิด ข้ามก็คือ x ชิดคือ สิบแปด เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ สิบแปด ขึ้นไปคูณกับ หนึ่ง ส่วนรูทสาม อ่า ถ้าเราจะทำให้มันง่าย เราก็คูณด้วยรูทสามส่วนรูทสาม มันก็จะเป็น สิบแปด รูทสาม ส่วนสาม ซึ่งตัดทอนได้ เหลือ หก รูทสาม อ่า เราได้ค่า x ออกมาแล้ว ต่อไปเราจะหาค่า y เราก็ใช้สูตรแทน หกสิบ มีค่าเท่ากับ y ส่วน สิบแปด เพราะฉะนั้น y มีค่าเท่ากับ สิบแปด คูณกับแทน หกสิบ ก็คือ สิบแปด รูทสาม เพราะฉะนั้นเสาอากาศ สูงเท่ากับ y ตั้งลบด้วย x สิบแปด รูทสาม ลบด้วย หก รูทสาม เหลือ สิบสอง รูทสาม อืม อ่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะตอบประมาณนี้แหละ ไม่ต้องแทนค่าก็ได้นะ ถ้าจะแทนก็แทน หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เข้าไป อันนั้นครูไม่แทนเลยว่าครูตอบงี้เลย โอเคนะครับ อ่ะ ต่อไปข้อที่สาม ผู้ใหญ่ลียืนอยู่กลางทุ่ง มองเห็นวัวและควายเป็นระยะ สามสิบ เมตร และ ยี่สิบ เมตรตามลำดับ ถ้ามุมในระหว่างเส้นตรงซึ่งเป็นแนวสังเกตที่ผู้ใหญ่ลีมองดูสัตว์ทั้งสองตัวเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ จงหาระยะห่างระหว่างสัตว์ทั้งสอง อ่า แสดงว่าข้อนี้โจทย์ไม่ได้บอกมาให้ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ อ๋อ ผู้ใหญ่ลียืนอยู่กลางทุ่ง อ่ะ สมมติว่าครูให้ตรงนี้ มองเห็น อ่า มองเห็นวัวและควาย สามสิบ กับ ยี่สิบ เนาะ อ่า ครูก็ ประมาณนี้ อ้าว มุม หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณ ก็ มุมตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ครูให้ตรงนี้จุด ผู้ใหญ่ลียืนอยู่ตรงนี้เป็น A เนาะ มาตรงนี้ครูให้เป็น B มาตรงนี้ครูให้เป็น C เนาะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นไหนเขาบอกตรงไหน สามสิบ เป็นระยะ สามสิบ เมตร อ่า อยู่ตรงนี้เนาะ สามสิบ เมตร ตรงนี้ ยี่สิบ เมตร ตามลำดับมุมในระหว่างเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ จงหาระยะห่างระหว่างสัตว์ทั้งสองนี้ ก็คือหา บี ซี นั่นเอง อ่ะ ครูให้เป็นตัว A เพราะมันอยู่ด้านตรงข้ามมุม A เนาะ อืม ครูกำลังจะหาด้าน A นะ เราต้องใช้ กฎของสามเหลี่ยมนะ กฎของสามเหลี่ยมมาช่วย อืม เพราะฉะนั้นเรารู้มุมแค่มุมเดียวเองนักเรียน เพราะฉะนั้นครูจะใช้สูตรของกฎของโคไซน์นะ หา A ครูก็ใส่ A ขึ้นก่อน A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวกด้วย C กำลังสอง แล้วก็ลบด้วย สอง บี ซี cos A อืม แล้วเราก็แทนค่าลงไป B กำลังสอง B คือตัวไหนล่ะ B คือตัวนี้ ยี่สิบ แล้วก็ C คือตัวนี้ อ่า แทนค่าลงไป ยี่สิบ กำลังสอง ก็คือเท่าไหร่ล่ะ สี่ร้อย อ่า เติมลงไป สี่ร้อย แล้วก็บวกด้วย เก้าร้อย ลบด้วย สอง คูณ ยี่สิบ คูณ สามสิบ แล้วก็ cos หนึ่งร้อยยี่สิบ cos หนึ่งร้อยยี่สิบ ตก quadrant ที่สองนะ quadrant ที่สองติดลบนะ เออ ก็เลยได้ลบเศษหนึ่งส่วนสอง ก็ตัดกันไป ลบคูณลบเป็นบวก หกร้อย ได้ หนึ่งพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้น A เท่ากับ รูท ถอดรูทเลย หนึ่งพันเก้าร้อย นะ ซึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยมันคือ สิบเก้า คูณร้อย แต่ร้อยถอดได้เนาะ เป็น สิบ รูท สิบเก้า อืม ติดไว้อย่างนี้แหละ ตอบ อ่า ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนดาดฟ้า อ่า เกี่ยวกับตึกอีกแล้วนะ สิบห้าชั้นนะ สิบห้าชั้นเลย เขามองเห็นป้อมยามทางทิศตะวันออกของตึกเป็นมุมก้ม หกสิบ และมองเห็นรถบรรทุกอยู่ทางทิศใต้ของป้อมยามเป็นมุมก้ม สามสิบ อยากทราบว่ารถบรรทุกอยู่ห่างจากป้อมยามเท่าใด ถ้าตึกหลังนั้นสูงชั้นละสี่เมตร ชั้นหนึ่งมีสี่เมตร สิบห้าชั้นก็เอา สิบห้าคูณสี่ ก็เป็น หกสิบ อ่า เราวาดรูปก่อนเลย อันนี้ตึก หกสิบ นะ หกสิบ เมตร ทีนี้ เอ่อ อยู่ทางทิศใต้ รถบรรทุกอยู่ทางทิศใต้ของป้อมยามเป็นมุมก้ม สามสิบ อ่ะ โอเค เอ่อ คำว่ามุมก้มนักเรียน มุมก้มเขาวัดจากตรงนี้นะ เพราะว่าคนยืนอยู่ตรงนี้เนาะ คำว่ามุมก้ม อืม มุมก้มมันคืออย่างนี้ หกสิบ อืม มันก็เลยแย้งมาลงมาข้างล่างนะ หกสิบ อ่า ทีนี้ภาพมันเป็นลักษณะสามมิตินักเรียน เขาบอกว่ารถน่ะจอดอยู่ทางทิศใต้ของป้อมยาม เพราะฉะนั้นมันก็ลงมาข้างล่างอย่างนี้ ลงมาข้างล่างแบบนี้ แต่ถ้าดูจากรูปมันเหมือนอยู่ชั้นใต้ดินเนาะ มันเป็นลักษณะอยู่ อยู่ อยู่ใต้ดินลงมา มันรูปมันเป็นลักษณะสามมิติ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองให้ออกตรงนี้เท่าไหร่นะ ตรงนี้โจทย์บอกมายัง โจทย์ยังไม่บอก แต่โจทย์บอกว่าเป็นมุมก้มกับยอดตึก อ่า เพราะฉะนั้นฐานของมันเนี่ย เราจะต้องวาดรูปขึ้นมา เดี๋ยวเราต้องวาดให้มันขนาน เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ เออเนี่ย คำว่ามุมก้มระดับสายตามันจะเป็นยังไงอ่ะนักเรียน ระดับสายตามันจะเป็นแบบ อย่างเงี้ย สามสิบ องศา เพราะฉะนั้นมันจะแย้งมาตรงนี้ด้วย สามสิบ องศาเนี่ย ประมาณนี้นะ อ่า ทีนี้ โจทย์ต้องการอะไรอ่ะ เอ่อ เขาบอกว่า อืม ระยะทางตรงไหน จนไหนบอกระยะทางบ้าง ไม่มีบอกเลยเนาะ อยากทราบว่ารถบรรทุกอยู่ห่างจากป้อมยามเท่าใด อันนี้ป้อมนะ อันนี้รถ อ่า เพราะฉะนั้นครูให้ตรงนี้เป็นตัว A ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องหาก่อนก็คือตัว B ตรงนี้ แล้วก็ตัว C ตรงนี้ อ่า อ่า ครูเริ่มจากครูจะหา B ก่อน ครูจะหา B ก่อน ก็ใช้รูปสามเหลี่ยมที่มีมุม หกสิบ อ่า เพราะฉะนั้นครูให้เป็น tan นะ tan หกสิบ มีค่าเท่ากับข้ามชิดก็คือ หกสิบ หารด้วย B เพราะฉะนั้น B มีค่าเท่ากับ แทน หกสิบ มีค่าเป็น รูทสาม นะ อืม เสร็จแล้วเราก็คูณด้วย รูทสาม ส่วน รูทสาม มันก็จะเป็น สาม ตัด หกสิบ เหลือ ยี่สิบ รูทสาม อ่า โอเค ได้ ยี่สิบ รูทสาม นะ อ่า ได้ละ B เดี๋ยวก่อน ขั้นไว้ก่อน อันนี้คือ B ต่อไป ต่อไปเราก็จะมาหาตัวอะไรที่เราจะหาได้ เราก็ต้องหาตัว C ก่อนนะ โดยการใช้สูตร tan ตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นลักษณะมันเป็น เอ่อ สามมิติ มุมตรงนี้มันจะเป็นมุมฉากนะนักเรียน เออ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตร tan สามสิบ มีค่าเท่ากับข้ามก็คือ หกสิบ ชิดก็คือ C เพราะฉะนั้น C มีค่าเท่ากับเอา หนึ่ง ส่วนรูทสาม ย้ายมา ก็เป็น หกสิบ รูทสาม อ่า อ่า เก็บไปก่อน อันนี้คือค่า C ทีนี้พอเราจะหา A เราจะหา A เนาะ เราก็ อืม ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสเลย เพราะว่าเราจะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ย เนี่ย ตรงนี้มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะ เราจะหา A ได้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า A กำลังสอง A เป็นด้านที่สั้นกว่า ก็จะใช้สูตรลบ C กำลังสอง ลบด้วย B กำลังสอง แทนค่าลงไป c เรารู้แล้ว หกสิบ รูทสาม ใช่ไหม หก หก สามสิบหก สามพันหกร้อย แล้วก็รูทสามกำลังสองได้สาม ลบด้วย b กำลังสอง ก็ สอง สอง สี่ สี่ร้อย คูณด้วยสาม อืม มันก็จะกลายเป็น ทั้งหมดมันจะได้ เก้าพันหกร้อย ได้ เก้าพันหกร้อย นะ เพราะฉะนั้น a มีค่าเท่ากับรูทของ เก้าพันหกร้อย เอ่อ ครูจะได้ สี่สิบ รูทหก เมตร นะ อืม ตอบครับ อ่า ต่อไปข้อที่ห้า จากจุดจุดหนึ่งบนระนาบในแนวนอน สมมติครูให้จุดนี้ บนระนาบในแนวนอนนะ ความสูงของยอดเขาลูกหนึ่งเป็นระยะเป็นมุมเงย คือเขามองเห็นนะ จากจุดเนี้ยมองเห็นยอดเขา อ่ะสมมติว่ายอดเขาอยู่ตรงนี้ ยอดเขาอยู่ตรงนี้นะ เขาบอกว่ามองเห็นยอดเขาเป็นมุมเงย สี่สิบห้า องศา อ่าโอเค อันนี้เป็นยอดเขา ซึ่งยอดเขาเป็นเท่าไหร่เรายังไม่รู้นะ ทีนี้เขาบอกว่าไงต่อ เมื่อเดินตรงขึ้นไปยังยอดเขา อันนี้คือไอ้เส้นที่เราลากนี่คือเส้นสายตาที่เรามองนะ อ่า ทีนี้เขาบอกว่าเมื่อเดินขึ้นไปยังยอดเขาบนทางลาด ซึ่งทำมุม สิบห้า องศา อ่า เพราะฉะนั้นครูเปลี่ยนสี เดินมาทางนี้ พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บ ยังไงต่อ เขาบอกว่าทำมุม สิบห้า องศา อันนี้ สิบห้า นะ กับพื้นราบเป็นระยะทาง ห้าร้อย เมตร อ่า ครูใส่มันตรงนี้ ห้าร้อย เมตร ชายคนหนึ่งสังเกตเห็นมุมยกขึ้นกับยอดเขา ก็คือณจุดนี้มองยอดเขาขึ้นไป เป็นมุมยกขึ้น เจ็ดสิบห้า องศา อ่า พอเราก็ลากตรงนี้ พอการจะลากมุมเราก็ต้องมีฐานถูกไหม ตรงนี้ เจ็ดสิบห้า องศา อ่า มันซับซ้อนหน่อยนะ ข้อนี้นะ โอเค เราวาดเสร็จเรียบร้อย โจทย์ถามว่าความสูงของยอดเขาเป็นเท่าใด ก็คือตรงนี้ระยะตรงนี้เป็นเท่าใด ครูให้เป็น x ละกัน อ่า เพราะฉะนั้นการจะได้ x มาเนี่ย โจทย์ไม่ได้บอกรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่อะ โจทย์ไม่ได้บอกด้านมาเลย ถ้าเรา ถ้าบอกด้านมาหนึ่งด้าน เราจะรู้ เราจะสามารถหาค่า x ได้นะ ทีนี้ อ่า เราทำไงอ่ะ เราก็ต้องมาหาด้านสักด้านหนึ่งก่อน มันต้องเกี่ยวพันกับห้าร้อยนะ เพราะฉะนั้นครูหารูป รูปสามเหลี่ยมเล็กก่อน ครูให้ตรงนี้เป็นตัว A แล้วกัน นักเรียนให้เป็นอะไรก็ได้นะ ครูสมมุติขึ้นมาเป็นตัว A นี้พอ A ขึ้นมาปุ๊บ ครูจะต้องมาไล่หา ไล่หามุม ว่าไอ้มุมตรงนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย มุมตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ เออ เดี๋ยวดูกันนะ อ่ะ เรามาไล่ ตรงนี้ เจ็ดสิบห้า ตรงนี้ไล่ ไล่มุมไปเรื่อยๆ มุมที่เหลือนะ มันรวมกันต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม มันไปแล้ว เก้าสิบ เจ็ดสิบห้า ต้องขาด สิบห้า มันถึงจะเป็น เก้าสิบ โอเค ได้ตรงนี้ สิบห้า แล้ว ทีนี้ อ่า มุมนี้ สี่ มุม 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 มุมตรงนี้ สี่สิบห้า มุมนี้ เก้าสิบ แสดงว่าตรงนี้ต้อง สี่สิบห้า เราก็เลยได้ตรงนี้ สามสิบ ด้วย อ่า ไล่มุมไปเรื่อยๆ พอตรงนี้ สามสิบ ตรงนี้ก็จะเหลือ สามสิบ เป็น หกสิบ หกสิบ ก็ต้องขาด หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า โอเค ได้มุมแล้ว เรา เราจะหา A ตอนนี้เราก็ต้องเอาเกี่ยวพันกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่แหละ เราจะหา A นะ เพราะฉะนั้นครูเอา A ขึ้นนะ A คู่กับใครล่ะ คู่กับไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ ห้าร้อย คู่กับใคร ห้าร้อย อยู่ตรงข้ามมุม สามสิบ นะ ก็ต้องส่วนไซน์สามสิบ อ่า แทนค่าลงไป A เท่ากับ ห้าร้อย ไซน์สามสิบ มีค่าเป็น หนึ่งส่วนสอง ไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ ตกข้อแรกที่สอง เป็นบวกนะ เป็นบวก เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบออกเหลือ หกสิบ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไซน์หกสิบ ไซน์หกสิบ มีค่าเป็นรูทสามส่วนสอง เพราะฉะนั้นครูย้ายขึ้นมาคูณเลย รูทสามส่วนสองอ่าเพราะฉะนั้นได้ ห้าร้อยคูณสองส่วนหนึ่งคูณรูทสามส่วนสองอ่าตัดตัด ได้ a เป็น ห้าร้อยรูทสาม อ่าเก็บไว้ก่อน ได้ค่า a ละ ทีนี้พอได้ค่า a เสร็จปุ๊บตอนนี้เราจะหาค่า x อืม เราก็จะใช้ กฎของไซน์ก็ได้นะ อ่า ครูจะใช้รูปใหญ่เลยนะรูปสีฟ้านะ ครูจะหาค่า x เพราะฉะนั้น x ของเราเนี่ยมันคู่กับใคร x ของเราก็ต้องคู่กับไซน์สี่สิบห้า ถูกไหม แล้ว a ของเราซึ่ง a ของเราเรารู้แล้วห้าร้อยรูทสาม คู่กับไซน์เก้าสิบ อืม แทนค่าลงไป ห้าร้อยรูทสามไซน์เก้าสิบก็คืออยู่ตรงนี้ไซน์เก้าสิบก็คือ คือหนึ่งนั่นเอง แล้วก็ไซน์สี่สิบห้าคือรูทสองส่วนสองก็ย้ายขึ้นมาคูณ เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับตัดทอนเหลือสองร้อยห้าสิบ แล้วก็คูณด้วยรูทหก เออ ตอบ หมดหรือยังหมดหรือยัง อ๋อโจทย์ปัญหาหมดละ มีแค่นี้นะโจทย์ปัญหาอันนี้ไม่ได้ให้แบบฝึกหัดเพราะว่า ช่วงหลังๆเนี่ยมาเราจะมักจะเรียนไม่ทันนะ ก็เอาแค่นี้ก่อน อ่าโอเค